ถ้าหากจะพูดถึงสถานที่แปลกๆบนโลกกว้างๆของเรานั้น เชื่อได้เลยว่ายังมีอีกหลายสถานที่มากๆที่เราเองก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยจริงๆว่าจะมีสถานที่แบบนี้อยู่บนโลกของเรา อย่างเช่นเกาะมิกิงโก เราจะพาไปรู้จักเกาะมิกิงโกดินแดนสวรรค์ของนักตกปลาอันได้ชื่อว่าเป็นเกาะที่มีประชากรหนาแน่นมากที่สุดในโลก ทั้งเกาะมองเห็นแต่เหล็กสังกะสีของหลังคาจนได้ฉายาว่าเกาะหุ้มเหล็กนั่นเอง เกาะมิกิงโกเป็นเกาะขนาดเล็กจิ๋วเหนือทะเลสาบวิกตอเรียในประเทศเคนยา ทวีปแอฟริกา มีพื้นที่โดยรวมทั้งเกาะแค่ประมาณ 1,980 ตารางเมตร มีผู้พักอาศัยทั้งหมด 131 ครัวเรือน รวมๆแล้วมีประชากรทั้งสิ้นราวๆ 1,000 คน อันทำให้พื้นที่แห่งนี้กลายเป็นเกาะที่ได้ชื่อว่ามีประชากรหนาแน่นมากที่สุดในโลก เว็บไซต์ Oddity Central ได้หยิบเรื่องราวน่าสนใจนี้มาเผยให้ได้ชม โดยเผยว่าเกาะมิกิงโกแห่งนี้ถูกเรียกว่าเป็นเกาะหุ้มเหล็ก เนื่องจากมองรวมๆแล้วส่วนใหญ่จะเห็นแต่หลังคาบ้านของชาวบ้านที่เป็นเหล็กสังกะสีปกคลุมทั่วทั้งเกาะนั่นเอง สำหรับประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเกาะแห่งนี้ที่มาค่อนข้างไม่ชัดเจนนัก จากข้อมูลหนึ่งระบุว่าผู้บุกเบิกเกาะแห่งนี้ก็คือ ดัสมันเทมโบและจอร์จเคียบเบ ชาวประมงชาวเคนยาที่เริ่มเข้ามาตั้งรกรากถิ่นฐานตั้งแต่ปี 2534 ขณะที่อีกข้อมูลหนึ่งระบุว่าโจเซฟอันซูบูกาชาวอูกันดาเป็นผู้ที่มาเกาะแห่งนี้เป็นคนแรกก่อนที่จะมีเพื่อนชาวประมงมาอยู่ด้วยกัน ซึ่งทั้งสองเรื่องราวนี้ทำให้เกิดการขัดแย้งเรื่องกรรมสิทธิ์ในการถือครองที่ดินบนเกาะแห่งนี้มายาวนานระหว่างประเทศเคนยาและประเทศเพื่อนบ้านอย่างอูกันดา โดยหลักการทางภูมิศาสตร์แล้วเกาะมิกิงโกตั้งอยู่ในเขตของประเทศเคนยา แต่ทางชาวอูกันดาได้กล่าวอ้างว่าชาวประมงบนเกาะได้ล่วงล้ำเข้าไปหาปลาในน่านน้ำของอูกันดา ซึ่งอยู่ห่างออกไปจากชายฝั่งเกาะเพียงแค่ 500 เมตร จนกลายเป็นสงครามเล็กๆของแอฟริกาเกิดขึ้น ซึ่งปมปัญหาความขัดแย้งของทั้งสองประเทศนี้มีมาเรื่อยๆจนถึงจุดเดือดในปี 2551 เมื่อทางอูกันดาส่งหน่วยทหารไปเข้ายึดพื้นที่และสั่งอพยพชาวประมงบนเกาะ เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้เกิดความตึงเครียดอยู่นานหลายปี หลังจากนั้นกระทั่งในปี 2559 ประเทศอูกันดาและประเทศเคนยาได้ยอมเจรจาทำข้อตกลงกันว่าทั้งสองประเทศจะมีสิทธิ์เรียกเก็บภาษีจากชาวประมงที่อาศัยอยู่บนเกาะ และแต่ละประเทศจะต้องส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจขึ้นไปป้องกันการโจมตีเกาะจากโจรสลัด ทำให้ตอนนี้ทั้งชาวเคนยาและชาวอูกันดาสามารถอยู่บนเกาะแห่งนี้ร่วมกันได้อย่างสันติสุข หากย้อนกลับไปในปี 2552 หลังจากอูกันดาส่งทหารมายึดเกาะนั้น จากการสำรวจสำมะโนประชากรอย่างเป็นทางการระบุว่าทั้งหมด 131 ครัวเรือน จำนวนประชากรผู้พักอาศัยนั้นมีสูงถึง 1,000 ชีวิต ซึ่งนับว่าสูงมากสำหรับการอาศัยอยู่ในพื้นที่นั้นๆจากนั้นเรื่อยมาก็ยังมีชาวประมงจากทั้งเคนยา อูกันดา และแทนซาเนีย แห่เข้ามาตั้งรกรากบนเกาะแห่งนี้ อันได้ชื่อว่าสวรรค์ของนักตกปลาจนแออัด ทำให้ไม่สามารถควบคุมจำนวนประชากรได้ ทุกพื้นที่มีแต่บ้านเรือนชาวประมงขึ้นติดๆกันจนหนาแน่นจนแทบจะไม่มีทางเดินกันเลยทีเดียว แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจไม่น้อยก็คือเกาะที่มีชื่อว่ายูซิงโกที่อยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่เมตรและมีขนาดใหญ่กว่าเกาะมิกิงโกกลับไม่มีประชากรไปอาศัยอยู่เลยเมื่อเปรียบเทียบภาพกันแล้วน่าสงสัยเป็นอย่างมากซึ่งได้มีตำนานเล่าขานว่าสาเหตุที่เกาะแห่งนั้นน่ะไม่มีคนกล้าเข้าไปอยู่เพราะว่าเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณร้ายไม่มีชาวประมงคนไหนกล้าย่างกายเข้าไปเหยียบแม้เป็นแค่เรื่องเล่าก็ทำให้ทุกคนที่นั่นเชื่อและเลือกที่จะไปอยู่บนเกาะที่แออัดมากกว่าจะย้ายไปอยู่ สำหรับเรื่องความปลอดภัยแม้ว่าจะมีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งอูกันดาและเคนยาเข้าไปดูแลความเรียบร้อยแต่ยังมีเหตุโจรสลัดเข้ามาปล้นอยู่ส่วนใหญ่จ้องจะเข้ามาตอนกลางคืนเพื่อขโมยเรือและเครื่องยนต์ของชาวประมงและมีบางครั้งที่ลงมือฆ่าชาวบ้านชาวประมงที่ไปขัดขวางแต่ทั้งนี้ก็ไม่บ่อยและไม่รุนแรงมากเท่าในอดีต ปัจจุบันเกาะมิกิงโกแห่งนี้ยังคงได้ชื่อว่าเป็นเกาะที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดในโลก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะได้ชื่อนี้อยู่อีกไม่นาน อันเนื่องมาจากประชากรที่หนาแน่นทำให้ทรัพยากรลดน้อยลง และผู้คนก็เริ่มอพยพออกไปหาทำเลจุดหาปลาใหม่ๆมากขึ้น